สวัสดีค่ะ AoY Ka EnJoy นะ วันนี้เราพามาเที่ยวเขาใหญ่กัน ใช่แล้วค่ะ จุดแรกก็คือแวะไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่เนาะ เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางในครั้งนี้ เรามาเที่ยวด้วยทริป one day trip นะคะ ไม่มีค้าง คือวนขึ้นไป แล้วก็ไป ไปชมความสวยงามตามจุด ตามจุดชมวิวต่างๆข้างบน แล้วก็วนกลับมาข้างล่าง ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อบริเวณรอบๆของศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ ความสวยงามความร่มรื่น แล้วก็มี ประชาชนเดินทางมาสักการะกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่เป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรา